ก็สวัสดีครับผม อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็เป็นวันที่ตอนเช้าที่มีฝนตกมา ตั้งแต่ตอนประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับแต่ตกไม่หนักมากนะครับแต่ตกทั้งคืนนะครับ ก็ตอนนี้ต้นไม้ก็ดินก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ นี่คือต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่คือไม้พยุงนะที่ผมปลูกไว้ อายุประมาณปีเศษๆนะครับหนึ่งปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนที่ผมถ่ายทำวันนี้คือวันที่ ยี่สิบ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง ผมจะพามาดูนะครับว่าตอนนี้เขาผ่าน หน้าแล้งแล้งจัดมาช่วงที่เข้าหน้าหนาวมานะครับ เขาจะทิ้งใบหมดเลยนะครับ สังเกตว่าจะไม่เห็นใบเลยนะครับ แต่นะครับพอเขาทิ้งใบหมดแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับ ก็คือจะ เริ่มแตกตา ใบออกมานะครับนะครับ ผมเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยครับเริ่มเริ่มเริ่มออกมานะครับ เขาไม่ตายนะครับ สังเกตว่าเขาทิ้งใบนะครับ ทุกต้นนะครับ ทุกต้นเลยนะครับนะครับ เป็นไม้พยุงที่ผมปลูกขึ้นมานะครับ ไม้สักก็ทิ้งนะครับ ไม้สักนะครับนะครับ ดูเหมือนเขาจะตายนะบางต้นไม่มีใบสักใบเลยนะครับ นี่คือไม้พยุงที่เขาทิ้งใบหมดเลยนะครับ ส่วนต้นที่อยู่ข้างหน้านะครับ ที่ไปนั้นเขาทิ้งใบแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะ แตกใบอ่อนออกมาแล้วเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อนกำลังสวยงามนะครับ แต่ต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ ดูเหมือนเขาตายนะครับ แต่ไม่ตายนะครับ เดินไปดูใกล้ได้เลยนะครับ นะครับ ต้นยังเขียวอยู่นะครับนะครับ ต้นยังเขียวอยู่นะครับ แล้วบางกิ่งนะครับ ก็เริ่มมี ตาใบออกมาแล้วนะครับนะครับ นี่คือเป็นธรรมชาติของเขานะครับต้นนี้นะครับ ใบหายหมดเลยนะครับ แต่ดูข้างบนนะครับ ไม่รู้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นจุดดำๆเล็กๆนะครับ แสดงว่าเขากำลังเริ่มที่จะ แตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ ซึ่งนี่แหละครับ ได้ฝนเมื่อคืนนี้คิดว่าน่าจะแตกใบอ่อนแล้วสวยงามนะครับเลยครับ ต้นบางต้นนะครับ เริ่มแล้วครับ เนี่ยครับเขาก็จะเป็นใบสีเขียวลักษณะแบบนี้เขียวอ่อนสวยงามนะครับ ของไม้พยุงนะครับเนี่ยครับกำลังจะแตกนะครับดังนั้นไม้พยุงที่ผมปลูกไว้นะครับ ลักษณะเนี้ย ปลูกไว้ใกล้กันนะครับ แล้วก็ ถี่เหมือนพอสมควรนะครับ แต่ก็เติบโตได้ดีนะครับ อายุประมาณแค่ปีเศษๆนะประมาณปีหนึ่งกับอีกประมาณ สี่ห้าเดือนประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปลูกกรกฎาคม ปลูกกรกฎาคมปี หกสามนะครับหกสามหกสี่อ่ะประมาณปีเศษๆนิดๆนะครับ นี่คือไม้พยุงนะครับ อ่านะครับ นี่คือต้นสักนะครับ ต้นสักเขาก็ทิ้งใบทั้งหมดเลยนะครับ ทิ้งใบเกือบทั้งหมดเลยนะครับนะครับ ผมปลูกระยะประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ถี่ไว้ก่อนนะครับ ต้นไหนตายผมก็เอามาแซมนะครับ เห็นเห็นลักษณะว่าต้นนี้ไม่เท่ากันเพราะว่าต้นอยู่ตรงกลางเนี่ยปลวกมันกินแล้วก็ตายนะครับ ผมเลยมาแซมเลยเลยเกิดช้านะครับ อ่ะนะครับ นี่คือต้นสักอายุแค่ประมาณปีเศษๆเหมือนกันปลูกพร้อมกันนะครับ นู่นนะครับ ไปนู่นนะครับ สูงผมคิดว่าไม่น่าต่ำกว่า เจ็ดแปด เมตรนะครับ เกือบสิบเมตรได้ครับ นะครับลำต้น ใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ นะครับ นี่พามาดูต้นไม้ที่อยู่หน้าแล้งนะครับลักษณะแบบนี้หญ้าไม่ค่อยได้ตัดนะครับนี่ไม้พยุงนะครับ นะครับ ทิ้งตัวนี้ก็ทิ้งใบไม่หมดแต่เขาก็แตกยอด ออกมา ลักษณะเป็นใบสีเขียวอ่อน ผสมใบสีเขียวที่กำลังจะร่วงนะครับ นี่ครับ ต้นสักนะครับ ทิ้งใบหมดเลยนะครับ นะครับ นี่คือธรรมชาติของเขานะครับ ในหน้าแล้งนะครับ ต้นสักนะครับ แต่ผมเชื่อว่าตอนเนี้ยเขาฝนตกมาเมื่อคืนเนี่ยเขาน่าจะได้น้ำแล้วก็น่าจะ ปรับตัวแล้วก็เริ่มผลิใบออกมานะครับแล้วจะได้เติบโตนะครับ อันนี้ต้นยางนานะครับ ยางนานะครับ ผมก็ปลูกถี่กันประมาณเมตรครึ่งนะครับเนี่ยครับ ยางนาพยุง ต้นสักนะครับ ยางนานะครับตัวนี้เป็น ยางนาค่อนข้างถี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำน่าจะโอเคนะครับกำลังจะแตกยอดดีเหมือนกันนะครับนะครับ ต้นยางนานะครับ นี่คือต้นไม้ที่ผมปลูก ใช้เวลาระยะเวลาแค่ปีเศษนะครับ สังเกตว่าเริ่มที่จะเป็นรูป ร่างขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นเป็นป่าขึ้นมาแล้วนะครับตรงเนี้ยขนาดไม่มีใบนะครับเขาไม่มีใบก็ยัง ยังดูเหมือนจะเป็นเหมือนป่าย่อมๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยลองคิดไปอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเขาผลิใบออกมาหมดนะครับไม้พยุงอย่างเงี้ยครับเขาจะเขียวเต็มสวนผมเลยนะครับนั้นจะเป็นป่าแล้วก็เป็นป่าเล็กๆนะครับ เป็นวนเกษตรได้เลยนะครับ ตอนนี้เกษตรของผมก็คือปลูกทั้งไม้ผลนะครับ ต้นเงาะนะครับ แก้วมังกรนะครับ นะครับ ต้น มะม่วงปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ดังนั้นสวนผมจะมีทั้งไม้ ไม้ผลนะครับ ที่ใช้ ไว้สำหรับกินนะแล้วก็ไม้ป่าเป็นบางส่วนนะครับ พื้นที่ก็ทดลองปลูกกันไปนะครับ แต่ปลูกแล้วดูลักษณะผ่านไปปีหนึ่งนะครับ ปีเศษรู้สึกว่าผมมีความภูมิใจมากเพราะว่าต้นไม้เติบโตได้ดี แล้วก็ ก็คิดว่า อีกปีสองปีน่าจะ โตได้สูงได้ มากกว่านี้นะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ผมพามาชม บรรยากาศนะครับ ต้นไม้ที่เราจะผลิใบนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม